ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื่อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าผีเนาะค่ะผีมากำข้อเนาะ กำข้อคุณยายไล่หันใจก็บ่ออกคุณยายนี่ก็ ตั้งนะโมเนาะค่ะท่องค่ะท่องคาถา ค่ะ จมคาถาเพิ่นก็ ว่างข้อคุณยายไล่ออกไปเนาะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะฝันเห็นคนเนาะค่ะกับเด็กน้อยผู้หนึ่งค่ะ เพิ่นก็ตกสางค่ะ ตกสางแล้ว ยกมือขึ้นมีแต่ขนเพิ่นว่าเนาะค่ะกลายเป็นลิงค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายไล่เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีจ้า
กับสวัสดีค่ะคุณยายไลค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า
คุณยายค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายเพิ่นสิให้แนวทางจังใดก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะฝันว่าจังใดค่ะ คุณยาย
เอาก็ฝันอยู่ตัวฝันเมื่อคืนเนาะอืม
ค่ะ
ไปใส่มาใส่ดอกฝัน พันมาไปกำข้อ เขามากำข้อไม่ไงอืม
อืม
กำข้อข้องักข้อแหงนไม่ไงสิเขากำข้อไม่ไงดิ
ค่ะ
เออเขาสิแปลตัวเลขจักสิแปลตัวไหนบัดนี้
ค่ะ
มาแปล
ฮู้บ่ผู้มากัน
บ่ฮู้บ่ฮู้ คือสิอำนี่นะคือสิมาอำเฮานี่
โอ
ค้ล้ายๆเป็นเหมือน
แม่ใหญ่ก็ดึกขึ้นดึกลงมันหัดแห้งไรเนาะมันกำข้อแม่ใหญ่นี่
อืม
ค่ะ
แบบ
คล้ายๆ
กำ
ว่ามันสิมา
เหมือนเหมือนบ่แม่นคนบ่
ว่าสิมาอำแม่ใหญ่นี่นะ
โอ้เหมือนสิว่าสิมาอำ
อ๋อ
เออ
ต้องเป็นผีที่แนวนี้เนาะคันว่าสิมา
เป็นผี
ค่ะค่ะ
อำแม่นบ่
ค่ะ
บาดแม่ใหญ่ก็นึกว่า พุทโธพุทโธแล้วแม่ใหญ่พุทโธพุทโธ
อืม
สีไม่ไม้ออกมันมันมันวะมือออกเลยมือมันกำสิแม่ใหญ่
เพิ่นไม้ออก
แม่ใหญ่นี่เลาะห้องพุทโธ
โอ
ว่ามันสิคือสีอำคือสิเพิ่นสิมาอำนี่มันสิบีข้อแม่ใหญ่สิ
้
แม่ใหญ่สิหันใจบ่ได้ แม่ก็พุทโธพุทโธพุทโธเออ
สวดมนต์เนาะ
สีไม่ไม้ออกมือมันสีไม่ไม้ออกจากข้อสีแม่ใหญ่จะหันใจได้ได้
อืม โอ้
ข้องักข้อแงะข้องักนี่มันคุ้ม
คุ้มกรรม
กำข้อแม่ใหญ่เออคุ้มกำข้อแม่ใหญ่
คุ้มกรรม แต่ว่าแนมเห็นตัวบ่ยาย
พ่อมุมมาม่ำ
เป็นหมู่ๆใหม่ๆเป็นล่างๆ
เออเป็นล่างๆเขาก็ย่านเพิ่นคือกัน
อื
ค่ะ
เพิ่นจะมาขากูบ่
ม
สิ
วะ
สิเห็นหน้าก็บ่เห็น
อืม
บ่มันไล่
เป็นได้หลายๆนะเพิ่นเป็นผีเนาะ
เออบัดนี้ฮักข้องักข้อแงนมันแน่นแห้งแล้วที่แม่ใหญ่ก็นึกว่าพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆแม่ใหญ่จมสิได
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ไม้คอยไม้ออกจากแม่ใหญ่แม่ใหญ่หันใจได้บัดนี้
อ๋อ
กรรมแปลว่าหยังอะกรรมมันเก่าบ่
บ้านนี้เพิ่นออกไปทางใดคุณยายกะไม่แล้วเพิ่นย่างออกไปทางใดบัด
เนาะ โอ้ยออกทางหลังเลย ออกทางหลังแม่ใหญ่เลยจักไปทางไหนบัดแม่ใหญ่ก็ยังเมื่อยเนาะ
หายหายหนี
ค่ะ
หายนี้เงียบเลย
แต่ว่าให้คุณยายตีเป็นตัวเลขนี่คุณยาย
โอ้
โอ้ย บ่แม่นอัน กำกับเก่าข้อกับหา เออหนึ่งก็ได้
ข้อหา
อืมข้อหาเก้าหาเมียเอาให้เก้าหาเลย
ก็สิเป็นเก้าห้าเนาะ
ค่ะ
เออกำนี่เด้มีเขากำข้อมีไงดิ
ค่ะ
มันก็มือมันหานิ้วแม่นบ่นี่
ค่ะ
ค่ะ
มือมันหานิ้วเนาะ
ค่ะ
กำก็เก้าแม่ยายก็ตีเอาแล้วเก้าหาแล้วเก้า
ค่ะ
อืม
หาหาเก้าตีบาทอืม
ค่ะ
ค่ะ
เก้าห้าห้าเก้าเนาะ
เออ
เดี๋ยวแต่เพิ่นสิกลับเอาเนาะ
ค่ะ
เออบาดนี้ต่อไปได้บาดพันเห็นเห็นลิงลิงตกสังเป็นเด็กหน่อยเออเด็ก
ค่ะ มามาจังไดคุณยายมันจังกบตกสางนะ
จ้างมาจังไหนมาตกสังเออเป็นคนน่ะหักคือลิงเออ
แต่ว่าเป็นคนแต่ว่าหันไปตกสางแต่ว่าหันคือลิง
เอออัน
อ๋อ
ผู้หนึ่งเด็กหน่อยผู้หนึ่งเออ
อ๋อ
ตกสางบาดนี้เป็นลิงแล้วมันเป็นคนเนาะเออมันเป็นคนตกสางเออมือมันเดขึ้นสิ
ได้ขึ้นจากสาง
เดขึ้นจากสางสินี่
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นแม่ตีหาตัว
อ๋
เออ
ค่ะ ยกมือขึ้น
อ
สร้างกันอันนี้แล้วมันมันน้ำซีได้สร้าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตายมันก็ศูนย์ดิ
โอ
หาศูนย์ก็ได้
้
สี่ศูนย์ก็ได้
เล็กหน่อยก็สิหนึ่งจังสิบ่หรือว่าน้ำก็ได้เนาะ
เด็กน้อยก็หนึ่งหนึ่งหาหนึ่งสี่ศูนย์น้ำก็หนึ่งอยู่แล้ว
แม่น
เออตกสั่งเดมือมา
ก็หนึ่งสี่ศูนย์จังสิ
ค่ะ
เดมือขึ้นมือก็หามึงบอกให้เด้เด้นี่นี่หานี่เอาให้
อ๋อ สร้างก็เป็นสี่บ่
เดี๋ยวก่อนยังยัง
สั่งก็
คุณยายบ่
บ่ทันได้เข้าใจคุณยายเนาะแต่ว่าตกลงไปน้ำสางเป็นลิง
เป็นสี่ เป็นลิง
โอ
บ้านนี้
้
ที่แรกนั่นบ่ตกสางนั่นเป็นคนหรือเป็นลิง
เป็นคนเป็นคน
เป็นคน
โอ
เออมีข้นกากสากเลย
ตกลงไปน้ำสางแล้วมีขน
เออ มีขนยกมือขึ้นสินี่ยกมือขึ้นจากสาง
ค่ะ
ค่ะ
เออคนบักหลาย
ขนอยู่ในแขนบ่ค่ะ
คนแขนเพิ่นแล้วลิงยังมาลิงบอกว่าลิง
เห็นแต่แขนบ่หัวอิหยังบ่
ค่ะ
หัวบ่เห็นดอกมันตกสางดิ
เห็นเห็นแต่แขน เห็นแต่มือ
เออ
กับแขน
เออ
อ๋อค่ะ
ลิงตกสางกลับกลายเป็นคน
ตายเป็นคนตายเป็นคน
อืม บัดนี้คุณ
ยกมือขึ้นมาก่อน
ยกมือมาก่อนเดมือขึ้นสิ
คุณยายก็ตีเป็นตัวใดก่อนบัดนี้
ห่วยตีเป็นอันสี่หาศูนย์แล้ว
เป็นสี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์ก็คือ
สี่นี่ก็คือสิเป็นน้ำสางเนาะ
น้ำสางก็สี่แล้วน้ำสี่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มือก็หา
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเดมือขึ้นมาก่อน
เออสางมันก็เออเดมือก่อนมันก็หาแล้วนี่
ศูนย์เนี่ยคุณยาย
ศูนย์นี่บ่สางก็ศูนย์นี่สาง
สี่ก็ได้ศูนย์ก็ได้เนาะ
สี่ก็ได้ศูนย์ก็ได้
อ๋ออืม
เป็นสี่เลย
บัดนี้คุณยายว่าหนึ่งนี่หนึ่งสี่ศูนย์นี่เป็นจังได
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์นี่บ่
ค่ะ
แปลว่าสางกับศูสางกับสี่ศูนย์ก็บอกว่าศูนย์มันก็มุ่นจังสี
ค่ะสร้างกับศูนย์ก็ได้สี่ก็ได้
่ เออเด็กน้อยผู้หนึ่ง
ก็เป็นเด็กหน่อยหรือว่าน้ำจังสี่ก็ได้เนาะ
น้ำก็หนึ่งเด็กน้อยก็หนึ่ง
อ๋อค่ะ
หนึ่งอยู่ทั้งเทิง นี่แหละจะว่าตีให้หนึ่งฮะสี่ศูนย์
ค่ะหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ
เออ
ตัวนี้ก็
นิ้วมือเพิ่นเดขึ้นมานั่นคือมือคนบ่หรือเป็นจังได
เด คือมือคนนี่แหละมันแท้โตโตเพิ่นเป็นลิง
เป็นนิ้วเป็นนิ้วว่าคุณยายบ่
ติดติดแต่ว่ามีขนจังซี่บ่
มีขนมันมีขนมันก็หานิ้วสี่มันยกขึ้นสิ
อ๋อ
มันขึ้นทั้ง
เพิ่นสิยกขึ้นให้ซอยเหลือหรือว่าเพิ่นสิยก
ขึ้นจากสร้าง นั่นแล้วจังหวะ
บอกเลขบ่
บอกเลขบ่เพิ่นสิให้ซอยเหลือมันมีคนซอยเหลือที่ละน้อมันแนมซื่อๆบุญไผซอยเพิ่นแล้ว
ค่ะ บางครั้งเพิ่นอาจบอกเลขเนาะเพราะ
เนาะ
เพิ่นสิ
บาง
ว่า
ให้เลขก็บ่ฮู้จักเพิ่นแล้วเพิ่นจะเพิ่นเป็นน้ำลิง
อืม ตัวใหญ่
มีเป็นคนแต่มีเป็นคนเด้อ ตกสั่งลงไปเป็นลิง
โอ้ทำ อ๋อ
ขนกากสากเลยว่ะเออ
อืมค่ะ
นี่แหละมันไปหาตัวนี้ไม่ใช่กตีบ่ออกคือกัน
อืม ตอนเด็กๆเป็นคนตกลงไปแล้วกลายเป็นลิง
ค่ะ
กลายเป็นลิง
ยุกมายุกมือขึ้นมีแตะขน
ยกมือ มีแต่คนในมือเพิ่น
โอ้
ค่ะถ้าท่านผู้ชม
จักสิตีจังได
ทางบ้านตีแตกต่างกับคุณยายเนาะเพราะว่าเป็นคนแท้ๆตกสางกลายเป็นลิงเนาะ
เออ กลายเป็นลิง
ค่ะ
ยกมือขึ้นแกแด
ถ้าตีไรแตกต่างกันกะให้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดเองตัว
แบ่งปัน
ยายกันพันจังซี่ก็แกจังซี่ตัว
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ฝันเมื่อไรยาย
คืนนี่ติล่ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี้
คืนนี่ล่าสดเลยเมื่อคืนล่าสดเลยนี่
อืมล่าสุด
ค่ะ
ว่าแม่ใหญ่ก็มักได้แม่ใหญ่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เด้
เลยเนาะ เอามาโซ่เบิ่งคุณยายอันนี้
มันก็โซ่ก็ได้ตัวนี่
ค่ะ แต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่โตะ
มันบ่ได้ทันซื้อตัวนี้
แต่ว่าเด็กลอตเตอรี่เพิ่นก็
แม่ใหญ่ซื้อเพื่อนๆเลขกับแก่ดอกม่วนเอ้า
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อกับแก่เนาะ
มันก็ใกล้ๆกันอยู่นั่น
ตัวนี้เด็กกับแก่คุณยายว่ะคุณยายเพิ่น
เออเก่าแก่
แต่ว่าซุ่มที่อันฟันนี่มันบ่มีบ่ใหญ่บ่
มันบ่มีมันบ่มี
โอ้อะโซ่นี่ยายโซ่โซ่
หาศูนย์กันยังเต็มแล้วนี่บ้านเฮานี่
โอ้เอามาใกล้ๆนี่ยาย
หาศูนย์กับบ่มีขาย
โอ้ค่ะค่ะ
นี่นี่นี่แม่ใหญ่ซื้อได้มือนี่
ค่ะ
เลขเลขกับแก่คุณยายเพิ่นว่าค่ะ
ได้นี่ นี่กับแก่ค่ะ
หา
นี่
ค่ะ
ศูนย์กับบ่มีขาย
แม่ใหญ่มักอยู่เด้นี่
ค่ะ
หาศูนย์อันแล้ว
เป็นของคุณยาย
บ่มี
อืม
ลอตเตอรี่เขามาขายตัวใดคนเหมือน
ค่ะ
บ่มีเลยเนาะ
งานอันเผาคน
ค่ะ
ค่ะค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
โอ้ เบิดเท่านี้ตัว
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้
เพิ่นให้เลขก็ เพิ่นให้เลขก็แล้วไปตัวเพิ่นให้ได้ได้นั่น
ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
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 ตัวเลขของคุณยายไล่ค่ะค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีว่าซั่นฝันเห็นผีมากำคอคุณยายเนาะค่ะกำแล้วคุณยายก็หายใจบ่ออกว่าซั่นก็ได้ท่องคาถาค่ะท่องคาถาจมนะโมสามจบว่าซั่นคุณยายก็หายใจออกผีก็ว่างเนาะค่ะว่างแล้วผีก็ย่างหนี้ค่ะค่ะต่อไปคุณยายก็ฝันอีกค่ะฝันว่าผู้ชายเนาะค่ะเป็นผู้ชายกับเด็กน้อยย่างมาเนาะค่ะย่างไปก็ไปตกน้ำสางเพิ่นว่าค่ะไปตกน้ำสางตกแล้วก็เพิ่นก็ยกมือขึ้นมาเนาะค่ะยกมือขึ้นมาเป็นลิงค่ะมือก็มีแตะขนค่ะก็เห็นแต่มือห้านิ้วเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะค่ะเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเก้าห้านี่ก็คือว่าฝันเห็นผีบีบคอเนาะค่ะเป็นผู้เฒ่าค่ะเก้าห้าค่ะกะมือก็เป็นห้าค่ะเก้าก็เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะกะสี่ห้าศูนย์นี่กะสี่นี่กะเป็นน้ำสร้างห้านี่กะเป็นมือยกขึ้นค่ะมือลิงยกขึ้นค่ะศูนย์ก็เป็นน้ำสร้างก็ได้เพิ่นว่าเนาะค่ะก็เป็นสี่ห้าศูนย์ค่ะหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งนี่ก็คือว่าเด็กน้อยเนาะค่ะเด็กน้อยผู้หนึ่งค่ะกะหรือว่าน้ำว่าซั่นก็เป็นหนึ่งก็ได้เพิ่นว่าเนาะค่ะกะหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายไล่ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเจ้คำก็ขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจ้คำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ